ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเจ้าของ Facebook จากกีดงฤทธิ์นะครับแล้วก็เจ้าของช่อง YouTube Wonder Garden Fruit นะครับวันนี้นะครับ ผลไม้แปลกอีกแล้วนะครับเป็นมา ผลไม้ที่ จะเรียกว่าเป็นมะม่วงก็ไม่ใช่มะม่วงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับตัวนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูต้นของก่อนนะครับ จะพาไปดูต้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นของเขากัน นะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับอันนี้คือต้นของเขานะครับ ใบของเขา จะมะม่วงก็ไม่มะม่วงนะครับนี่ ใบจะใหญ่นะครับ ต้นคล้ายๆมะม่วงนะครับแต่ก็ไม่ใช่มะม่วงนะครับ นี่ต้นของเขา นี่นะครับ หอมมาก หอมคล้ายๆ คล้ายๆกลิ่นทุเรียน มีกลิ่นมะม่วงนิดๆนะครับ มีกลิ่นมะม่วงนิดๆนี่ อันนี้นะครับ ดูเนื้อ เนื้อก็จะมีความฉ่ำนะครับนี่เห็นไหม มีความฉ่ำมีความหอมก็มีความหวานไม่เปรี้ยวนะครับ ตัวนี้ไม่เปรี้ยวเลย นะครับ ไม่เปรี้ยวเลย นี่ อืม อร่อยมาก เป็นกลิ่น กลิ่นเขาจะแรงกลิ่นเหมือนกลิ่นมีกลิ่นทุเรียนอ่อนๆบวกกลิ่นมะม่วงแล้วก็กลิ่น คล้ายๆกลิ่นจำปาดะอ่อนๆด้วยผมว่านะความคิดส่วนตัวนะครับ อืม ตัวนี้ เนื้อไม่มีเสี้ยนนะครับ เนื้อไม่มีเสี้ยนเหมือนเหมือนลูกละมุดนะครับตัวนี้ นี่ดูเนื้อ ดูเนื้อความฉ่ำ หวาน หอม ผมอยากให้ได้กลิ่นมากนะครับกลิ่นนี้หอมมาก นี่ นี่ดูเนื้อ กลิ่นหอมมากๆนะครับ อร่อยนะตัวนี้ผมชอบมาก ก็จะหวาน อืม หวานหอมมาก รสชาติกับกลิ่นเขามีเอกลักษณ์นะครับ กลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์เลย ได้กลิ่นนี่คือจะรู้เลยว่าเป็น ลูกอันนี้นะครับ อืม ผลไม้แปลกอีกตัวนะฮะ มะม่วงกลิ่นทุเรียน หวานมากไม่มีเปรี้ยวเลยนะครับ อืม หวาน หอมมาก อืม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ใครสนใจผลไม้แปลกนะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube Facebook ผมไว้เลย เผื่อมีผลไม้อะไรแปลกๆผมจะมาลงให้พี่ๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ